กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่เตียงมาอยู่บ้านดงบักงิ้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตคือเก่าพ่อแม่พี่น้องก็คือมีทางชาวบ้านเพิ่นแนะนำมาอีกแหละว่า มี น้องคนหนึ่ง ผัวเพิ่นถิ่มหั้นแหละเพิ่นปะหั้นแหละพี่น้องเป็นแม่ฮ้างหั้นแหละแล้วก็ท้องพร้อม9 เดือนแล้วใกล้สิคลอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าเลาก็อุกอั่งตอนนี้พี่น้องไอ้ผัวก็ถิ่มแล้วก็ เงินคำสิคลอดลูกคลอดเต้าก็บ่มีหั้นนะพี่น้อง ฐานะ เลาก็บ่ได้มีหยังไร่นาตะกร้าก็บ่มีแต่ว่าเรือนนี่ก็ หลังใหญ่อยู่แต่ว่ามันก็เก่าแล้วพี่น้องเป็นผาไม้กระจาดผาไม้เหี้ยก็แต่ดนๆแล้วบ่เตียงเบิ่งนี่เนาะ แต่ก็บ่ได้มีหยังเลาว่าพี่น้องเอ้ย นี่แหละอาศัยอยู่นำแม่นี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นเรือนแม่เลาบ่แม่นเรือนเลาเนาะพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวบ่เตียงสิพาขึ้นไปเบิ่งไปชมนำกันว่า เลาสิเป็นแนวใดพี่น้องที่ไปที่มาของเลาเนาะก็ไปถามพร้อมๆกันนี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ยังทันได้มา โอ้ยสบายดี สบายดีล่ะสบายดี เอาลูกบ่ชองบ่นี่
แม่นลูก
ป๊าโธ่ บัดผู้ที่ท้องนี่ก็แม่นผู้ที่สามบ่น่ะ
แม่นผู้ที่สาม้
โอ อันยับมาพี่ล่ะยับมาพี่ยับมาพี่ เดี๋ยวๆขอ
ได้สามคนแล้ว
อนุญาตหนีบไมค์นี่ อ๋อมีลูกสามคนแล้วตอนนี้ฮะ
โดยสามคนเลย
เจ้าชื่อหยังน่ะ
ชื่อนาง
ชื่อนางอายุจักปีแหละ
โดย 28 ปี
28 ปีแหละ อ๋อโดย
โดย
อายุ28 ปี
28 ปี
แสดงว่าเอาผัวตั้งแต่ตอนอายุจักปีน่ะ
อายุ17
17อ๋อโดย
17 18นี่แหละ
ผัวเจ้าน่ะเป็นคนอยู่ไสนะ
เป็นคนทปากเซ
ปากเซ
โดย
แล้วเพิ่นมาอยู่นำเจ้าพี่บ่
ตอนตำอิฐนะเพิ่นมาอยู่นำ ได้ 2-3 ปีแล้วเมื่ออยู่นำเพิ่นอยู่บ้านย่า
อ๋อ อ๋อ
อยู่นำพ่อนำแม่เพิ่นออกจากพ่อจากแม่เมื่อก็โอ้ได้หลายปีแล้ว3-4 ปีแล้วมาอยู่นำบ้านเพิ่น
อันนั้นเจ้ามาอยู่นำเพิ่นน่ะบ่
โดย
อ๋อ แล้วบัดนี้แหละ เริ่มต้นที่เพิ่นว่าสิปะกันนี่เฮ็ดแนวใดนะเพิ่นเป็นแนวใดก็
โอ้ยวันนี้มันแม่ว่าแม่โซ่แล้ว ข้อยก็ขึ้นมา ดำนาดำไห้ซอยแม่ลบลงมือให้เพิ่นเมื่ออีก
อ๋อ
ให้เพิ่นเมื่อเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซอยพ่อซอยแม่เพิ่น แล้วก็เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานข้อย ตอนสิป้ากับน้ำอิดก็ข้อยก็บ่ฮู้ว่าข้อยถือผ้านะ
อื
แล้วเพิ่นลบเมื่อบัดนี้แล้วก็แล้วเลยบ่โทรมาเลย
ม
ก็บ่มาเลย
อื ม อ๋อเพิ่นเมื่อนี่ ตั้งแต่ อันเจ้ายังบ่รู้สึกเลยว่าเจ้าท้องบ่
โดย
อ๋อก็แต่ว่าเฮิงอีหลีซะเนาะนี่เนาะ
พอดี หึงแล้ว
อาๆ
คันจิไล่แล้วก็9 เดือนนี่แหละ
9 เดือนแล้ว
เพิ่นดำนาแล้วแล้วเพิ่นก็ลบเมื่อ
โอ
เพิ่นว่าพ่อเพิ่นโซ่
้
พ่อโซ่เราบ่ได้มาเด้อดำนาแล้วละพ่อโซ่ข้อยก็ว่าเออบ่มาก็บ่เป็นหยัง
อ๋อ
ให้ข้อยเมื่อนำข้อยเมื่อบ่ได้
อาๆๆ
ตอนนั้นข้อยก็เป็นกระเพาะ
อ๋อ
โซ่คือกันบ่ได้เมื่อนำเพิ่น
แล้วเพิ่นเมือลงปากเซแล้วบ่มาเลยบัดนี้น่ะ
โดยบ่มาเลย
อ้าว แล้วก็บ่ได้ติดต่อมาอีก
ช่วงแรกๆก็ติดต่ออยู่บอกเพิ่นว่าข้อยถือผ้าเด้อเจ้าบ่ขึ้นมาบ่เออสิหาเงินหาคำก่อนเพิ่นว่า
อื
หลังๆมานี่มิดสม้อยเลยโทรก็บ่ติด
ม โอ้
ถามคนแถวบ้านแถวใกล้เพิ่นว่า ติดผู้สาวเพิ่นว่า
ติดผู้สาว
ติดผู้สาวแล้ว
อ้าวก็บ่คิดเห็นลูกทางนี้แน่นี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ
เขาเจ้าบ่คิดเห็นนะ
้
จังบ่มาลูกก็พ่อสองพ่อสามคนเลย
โดย แม่นหมอใหญ่นี่อายุจักปีแล้วซะนี่
หมอใหญ่นี่9 ปี
ชื่อหยังอันนี้น่ะ
เท่าเต้
ท้าวเต้หมอนี่เด้ซะ
โดย อันนี้เท่าแก้ว
อ๋อจักปีหมอนี่ฮะ
6 ปี
6 ปีมีแต่ผู้ชาย
ชายเบิด
บัดในท้องเจ้าหั้นเดะ
ยังบ่ฮู้เลย
ยังบ่รู้บ่
บ่ได้ไปกวดเบิ่งเลย
อ้าวบ่ได้ไปกวดบ่ซะ
บ่ได้ไป
อ๋อ
คือสิแรกคือเห็นแล้วมาอยู่นำพ่อนำแม่ตะกี้ก็คิดว่าสิบ่ได้มาอยู่นำเพิ่นออกจากเพิ่นไปแล้วว่าชีวิตเพิ่น
อ๋อ เอาเว้าง่ายๆแหละก็คือเรือนหม้องอยู่นี่ก็บ่แม่นเรือนเจ้าเนาะ
บ่อยู่นำพ่ออยู่นำแม่
อ๋อคือเจ้าออกครอบครัวไปแล้ว
โดย
แล้วไปสร้างครอบครัวอยู่ไปอยู่ปากเซพู้นเนาะ
โดย
อ๋อแล้วบัดนี้แหละแม่เจ้าป่วยบ่เจ้าว่า
โดยแม่โชว์ว่างหนึ่ง
แม่ชูแหละเจ้าขึ้นมาเบิ่งแม่
โดย
แล้วพอทีนี้ก็ ขึ้นมาเบิ่งแม่แหละอยู่พี้แหละผัวเจ้ากลับลงปากเซก่อนเนาะอ๋อแหละ
โดย
กลับลงมาแล้วบ่ขึ้นมาเลยบัดนี้น่ะ
บ่มาเลยบัด
อ๋อติดต่อกันก็บ่ได้เลย
ติดต่อบ่ได้เลย
อ๋อ และอันสิ่งที่เจ้าสร้างสานำกันอยู่พู้นน่ะมีหยังแหน่อันนั้น
ก็บ่ได้สร้างหยังหลายก็อยู่นำย่า
อ๋อแบบคล้ายๆว่าเมื่ออยู่อำเภอเอาเมียเมือเรือนบ่
โดยแต่ว่าเพิ่นบ่ได้แต่งเมื่อเฮือนดอก
อ๋อ แต่ว่า
ข้อยเมื่อนำ
คล้ายๆว่าเราทางนี้แล้วก็บ่มีไร่นาตะกร้าเฮ็ดแล้วก็เมือเฮ็ดอยู่นำเพิ่นบ่
แบบ โดยแม่น
โอ
นำพ่อนำแม่ก็เฮ็ดนาเพิ่นหั้นนะ
้ โดยไปไร่นาทั้งพ่อทั้งแม่เจ้านี่บ่ได้มีบ่
ก็เลยเมื่อ บ่มี
อ๋อบัดเฮ็ดอันใช้เอาข้าวเอาน้ำอยู่ไสกินเนาะ
เฮ็ดนาเพิ่นขอเฮ็ดนาเพิ่น
เอาเฮ็ดนาเขาเจ้าบ่
โดย
อ๋อแล้วแบ่งกันกับเพิ่นบ่
แม่นเราตกปีและอันได้ข้าวมากับปันกันกับเจ้าของนาเพิ่น
อ๋อ โดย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 
บ่มีนา
บัดนี้ก็ เจ้าแยกกันอยู่กับเลานี่นั่นแบบปะกันนี่นั่นจักปีแล้วจักเดือนแล้วนี่ หลายเดือนแล้วบ่
หลายเดือนเติบแล้ว
อ๋อ
แต่แยกกันกับเรานะแต่อยู่นำกันตำอิดก็บ่ค่อยได้อยู่ดอกเพิ่นไปเฮ็ดเวียก
อืมแล้วเฮ็ดแล้วเรามีอาชีพเฮ็ดเวียกหยัง
เมื่อเพิ่นก็ เพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดก่อสร้างนำเขาเจ้า เมื่ออยู่นำปู่นำย่าก็มีแต่อยู่กับลูกกับเต้าในเฮือนน่ะเพิ่นก็ไปเฮ็ดแบบเดือนหนึ่งสองเดือนเพิ่นจังมาเทื่อหนึ่ง
อ๋ออาชีพ โอ
มาอยู่นำพ่อนำแม่เพิ่นก็
้ แบบสั้น
โดย
อ๋อ โดย
คันสิเมื่อนำก็บ่มีเงินค่ารถค่าล่างนะเมื่อกะ
พี่น้องเอ้ย อา
ทางมันไกลยากลำบาก
อา
เลยมัดย่าแล้วมาขออยู่น้ำพ่อน้ำแม่นี่แหละเพิ่นก็ยังคายเพิ่นบ่ถิ่มบ่ปะ
โอ้ เจ้าเจ้า
เพิ่นยังให้มาอยู่นำ
สรุปตอนนี้ก็ส่ำว่าปะกันเรียบร้อยแล้วบ่หรือจั่งใด
ฉันบ่ปะกันเลย
อ๋อ ก็คือทางผู้ใหญ่เพิ่นคุยกันอยู่บ่นี่หรือว่าจั่งใด
โทรเมื่อหา คุยกันแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
โดย
เพิ่นว่าจั่งใดทางพ่อทางแม่เพิ่นน่ะ
ทางข้อยพี่แลบอกว่าคันสิปะก็บอกว่าปะ
อา
บ่เอาหยังทั้งสิ้น
โอ
ข้อยบ่ฮ้อง้เอาขะดอกขะดอง
โดยโดย
มันสิยากคันเว้าเอานะ
อาๆๆ
มีแต่อยากรู้ว่าเพิ่นสิปะบ่ เราบ่ได้มาเว้ากับข้อยดอกมีแต่พ่อแม่เขาเจ้าเว้า
อา ค่าดองเจ้าเท่าใดขอโทษเด้อ
ขะดอง10 ล้าน
10 ล้าน
โดย
ยื่นเบิดแล้วบ่ตอน
ยื่นเบิดเลย
อ๋อ
10 ล้านกับงัวบ่มีคำมีแต่งัว
บ่ได้มีงัวบ่ได้มี อ๋อก็คือเล็บเบิดแล้วเนาะ
โดยคือแล้วเบิดแล้ว
โอ
ข้อยก็เล้ยย่ามันยากซะแม่บ่เอาก็ย่าวะ
อือๆๆเดี๋ยวก็เป็นถ้อยเป็นความกันอีกเนาะ
บ่เว้าเอาให้เขาไปซะ โดยในหมู่บ่อยากอยู่นำเฮานำมาก็คือเก่า
เออเว้าไปก็ แม่นๆ
คันสิตามมาเมื่อนำเอากะ
เออพี่น้องเอ้ย อันอายุจักปีเนาะผัวเจ้าขอโทษเด้อ
พอค่อยนะ
แม่น
30
30เอาลื่นเจ้า2 ปีบ่
โดย
อ๋อพี่น้องเนาะเพิ่นก็ คือว่าบ่สงสารลูกแน่พี่น้องเอ้ยโอ้
ลูกก็สองคนแหละ
อาๆๆๆ
ยามันผู้ในท้องก็เลี้ยงเอาตามมีตามเกิด
โดย ตอนนี้ก็ทันได้ไปกวดซ้ำในท้องในไส้เจ้าก็
บ่ฮู้เลยว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อ๋อ
บ่ได้ไปกวดเบิ่งเลย
โดยโดยสาเหตุที่บ่ไปกวดนี่ก็บ่มีเงินมีคำนี่บ่
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ย แต่บ่รู้เลย
ขอเพิ่นแต่ขอใช้น้ำอ้ายบัดลุงเพิ่นลงมาแต่สวนยางเพิ่นก็ให้พอได้ใช้
อื
เพิ่นก็เก็บเงินเก็บคำแล้วเพิ่นมีครอบครัวเลย
ม โดย
เฮือนนี่ก็เพิ่นเฮ็ดเฮือนหลังนี่ก็ดี
อือๆๆๆ
ผมค่อยออกเอาผัวแล้วออกแต่พ่อแต่แม่เลยนะ
อืม บัดอันลูกไล่มานี่ก็จักสิเอาเงินเอาคำมาใช้เลี้ยงอันนี้เนาะ
แม่น
ซื้อข้าวซื้อนมซื้อ
คิดย่ออยู่
ผ้าโอบผ้าอ้อมให้พี่น้องเอ้ย
ยังบ่มีพ่ออ้อมก็ดี
อ๋อแต่9
บ่ได้มีหยัง
เดือนแล้วตอนนี้ฮะ
โดย9 เดือนแล้ว
ป๊าใกล้สิออกแล้วเดะพี่น้องเอ้ยนี่จักมื้อใดเนาะ
จักมือได้
อา
ใกล้แล้ว
โดยโดยโดย เบิ่งหาหำเดี๋ยวเบิ่งแม่อันน่ะบ่าวอยากเบิ่งท้องแม่ตัวผู้พี่น้อง
ยังไม่มีหรอก
บักใหญ่ๆหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ใกล้สิออกแล้วเด้พี่น้องเอ้ย
9 เดือนแล้วคล้องเดือนนี้แหละ
โอ้ โดยเดือนนี้แหละจักสิ ยังบ่รู้เลยว่าผู้หญิงผู้ชาย
บ่ฮู้เลย
ป๊า ดโธ่พี่น้องเอ้ย
ตามมีตามเกิดและอันใดก็อยู่ในเฮือนนี่แหละมันรุ่นนะ
มีแต่มาลุ้นเอาเนาะ โอ้
บ่มีเงินไปก็ได้อยู่เฮือนนี่แหละ
โดยโดยโดย บัดนี้อันสองคนนี้น่ะไปเกิดอยู่ปากชีบ่หรือเกิดอยู่พี่
เกิดอยู่พี่เบิดสองคนนี่
อ๋อ โดยโดยโดยเข้าเพิ่นเข้าโรงร่ำโรงเรียนแล้วบ่
เข้าแล้วผู้อ้ายยังแต่น้อง
เข้าปหยังนี่
อ้ายน่ะป.2แล้ว
ป.2แล้วหมอน้องนี่ทันได้เข้าบ่
น้องเพิ่นได้เข้าน้องอยากไปอยู่เขียวหมู่อยู่เฮ็ดนั้น
อา
ลูกสาวปานีเพิ่นไป
โอ้
เขียวแม่อยากได้ธงอยากได้ปึ้ม
อ๋อ โดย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 
แม่ว่าได้เงินก่อนว่ะถ้าขอเงินนำลุงก่อน
อืม อันเท่าไรอันถุงหั่นล่ะ หึ
บอกเพิ่นไหมลูก
เท่าไรถุงไปเข้าโรงเรียนน่ะ
สาม แพงแต่แล้วนั่นล่ะ
อื
มัน30ปลายเพิ่นบอก
ม โดยโดยโดย
อยากเข้าอยากไป
อ้อผู้หญิงผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ ลูกอันนี้สองคนอีกบัดท้องนี่ที่เกิดมาอีก
เลี้ยงผู้เดียว
แม่นแม่น
แต่ได้6-7 เดือนก็ไปตัดอ้อยน้ำหมู่อยู่
โอ้เจ้าหาใดแต่กี้นะ
โดย ตะกี้นะไป
อา
มัน ท้องใหญ่แล้วมันไปกับมันมาแล้วมันนอนยากมันเจ็บก็เลยย่าบ่ได้ไป
อ๋อ
ตะกี้ก็ไปตัดอ้อยน้ำหมู่ ได้มือละ 30 40บืนไปบางเทื่อก็ไปกับผู้ใหญ่นี่
โดย อืมเพิ่นก็ตัดไล่บ่นี่หั้น
ซอยแม่มัดในเก็บอ้อยซอยมัด
อา
บางเทื่อก็มือวันอาทิตย์วันเสาร์ก็ไปแบบก็จะมาเอาในใกล้ๆนี่
โดย อาๆดิ้นรนไปแหล้วมันบ่จักความเฮ็ดเนาะ
ดิ้นรนไปแล้วเนาะ <laughs>
อา
อาศัยแม่ก็ซำนี้แหละเพิ่นก็ให้อยู่ให้นอนให้กินข้าวกินน้ำ
อืม
เงินคำเพิ่นก็บ่ค่อยมีบ่มีผู้หา
อืมพ่อแม่เพิ่นก็บ่ได้มีอาชีพเฮ็ดหยังบ่
บ่
แต่เฮ็ดไร่นาธรรมดาเฮ็ด
มีแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาธรรมดานี่แหละ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เฮ็ดนาเพิ่นซ้ำเนาะ
โดย
โอ้
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหมู่พอได้กินข้าวก็บ่ได้หลายดอก
โดยๆ อืม
ปีนี้ก็ได้20สอบกับ
อืม
หักค่าเพิ่นเอาค่านานี่ก็7-8สอบ
อืมโดยโดยโดย
เอามาก็ใช้หมู่นำยืมหมู่กินบ่ฮอดยามนาดอกข้าวก็
อ๋อ แต่บัดฮอดสิยามดำนาอีกก็แม่นหายืมใหม่อีกบ่ยืม
แม่นโดย
ชาวบ้านกิน
ยืมเพิ่นกินนี่
อ๋อ โดยโดยโดย
ซอกหาเงินได้ก็ซื้อ
อาๆๆ
ข้าวนาก็ไว้กินมันยามนา
บัดพี่น้องเจ้ามีจักคนนะ
มีอ้ายผู้หนึ่งกับน้องอีก2คน
อ๋อโดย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 
อ้ายเพิ่นไปอยู่นำลูกนำเมียเพิ่นแล้ว
อ๋อแต่อยู่นำมันน่ะแม่เจ้าตอนนี้เด้อซะอยู่มีไผ
มีน้องสาวอีกผู้หนึ่งกับน้องชาย
อ๋อเพิ่นก็ได้ลูกได้ผัวได้ลูกได้เมียแล้วบ่ยัง
ยังน้องสาวยังเพิ่นได้
อ๋อเพิ่นไปเฮ็ดหยังซะคุมื้อนี้เนาะ
บ่ได้เฮ็ดหยังตะกี้เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกในสวรรค์ วันนี้เขาเจ้าปิดโควิดนั่นก็รถมาอยู่เฮือนละล่านี่แหละ
อ๋อ
ตะกี้เฮ็ดเวียกอยู่สวรรค์เฮ็ดน้ำเบียดขายเครื่อง
อ๋อแต่ตอนนี้ก็บ่ได้มีเวียกเฮ็ดแบบสิเป็นหลักเป็นแหล่งเนาะ
พอเพิ่น บ่
โอ้
อยู่ล้าๆคือข่อยนี่แหละ หาหยังก็บ่ได้เลย
โดย โดย
อยากไปแย่บ่แดงน้ำหมู่ก็ไปบ่ได้
แล้วสิเฮ็ดแนวใดบัดนี้ต่อไปเนาะความคิดแบบดำเนินชีวิตต่อไปหั้นนะ
ก็อยู่ไปนี่แหละ
บ่จักความเฮ็ดแล้วมันมืดมนไปแล้วเนาะ
มันมืดไปเบิดแล้ว
แล้วก็ขอโทษเด้ออันแบบอยากถามแบบเปิดใจหน่อยหนึ่งหั้นนะสมมุติว่า
มีแต่
มีผู้สนใจซะเนาะ สมมุติว่ามีอันน่ะผู้แบบว่าเอ้าอันข้อยรับได้
โดย
แล้วก็ ลูกเต้าเจ้านี่ข้อยสิรับเลี้ยงเบิ่งแยงนี่ก็เจ้าสิคุยนำเพิ่นอยู่บ่
คุย
อา
มีแต่เพิ่นอีตนสงสารข่อยบ่ติบ่เลือก
อา
ข่อยคุยก็ได้เบิดให้เพิ่นรับ มีผู้เลี้ยงลูกเลี้ยงหยังซอยโอ้ยแฮ่งดีใจแล้ว
อือๆๆๆ อา สมมุติว่าอันน่ะอายุหลายก็บ่ว่าบ่ประมาณ30-40 40ก็ได้บ่สมมุติ
ได้
อ๋อ
อายุหลายเขาก็บ่ติคะแนนเพิ่น เบิ่งเฮาเลี้ยงเฮากุ้ม
ขอแต่ว่า รับลูกเราได้เบิ่งแยงเจ้ากับลูกได้หั้นบ่ได้ติเนาะ
โดย บ่ได้ติ
อายุหลายก็บ่ได้ติ
บ่
เออ
คะแนนรับว่า บ่ติว่าเฮาเป็นแม่ฮ้างนางหม้ายมีลูกมีเต้า
อา
บ่ติแล้วแต่เพิ่นสิช่วยเหลือ
โดย โดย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 เนาะพี่น้องเนาะ อืม ก็ตามนั้นพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดอยาก ช่วยเหลือ อันสาวเพิ่นเนาะอายุส่ำกันกับบ่เตียงเลยพี่น้อง28ปี ชื่อหยังนะเอาใหม่อยู่
ชื่อนาง
สาวนางพี่น้องเนาะ สาวนางบ้านดงมะแงว เอื้อยนางนั่นลูกสองแต่อันนี้สาวนางสิลูกสามแหละพี่น้องเอ้ย
ลูกสามแล้วกำลังสิออก
มีแต่คนชื่อนางดายเนาะบ้านดงมะแงวนี่โอ้พี่น้องเอ้ย อาๆๆอืม
สาวนางมีแต่เขาเอิ้นนางหลาย
โดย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 
ผ้าอ้อมเพปกก็ยังบ่ได้มีหยังนะ
อา
อยากได้แต่ผ้าอ้อมมันแหละกับผ้าแพร
อืมโดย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 
บ่คิดว่าสิมีลูกอีกเหรอ
อ้าว อาบ่จักเนาะ
บ่ฮู้มันอยู่บ่ฮู้เมื่อ
อา
จนว่าได้2 เดือนปลายจั่งฮู้
โดยโดยโดย
ไปกวดเบิ่ง
อา
ตะกี้ก็คิดว่าสิเอาออกแหล้ว
อื
หมู่เพิ่นห้ามโอ้ยมันใหญ่แล้วบ่ได้เอาออกย้านแล้วเลยปะเลย
ม แม่นแม่นแม่น
เลี้ยงเอาคันบ่อยากเลี้ยงก็ให้คนเขาว่าอย่าโอ้ยอย่าไปเอาออก
อา โอ้ยบ่เฮ็ดมันแหล้วไปเนาะฆ่าคนบาปกรรม
มันใหญ่แล้วมันย้าน <laughs> แม่นนั่นแหละ
อาโดยโดยโดย
หามันอยู่ไปตามทุกข์ตามยากนั่นแหละ
อา คำคือว่าเราเลี้ยงบ่ไหวนี่ก็ มีหลายเนาะ
โดย
สำหรับพี่น้องที่แบบว่าเพิ่นอยากได้ลูกแต่ว่าเพิ่นบ่มีลูกหั้นนะ เพิ่นอยากรับไปเลี้ยงหั้นหลายตอนนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นติดต่อมาหาบ่าวเตียงเนาะ ซึ่งโอ้เป็นไปเอาออกหรือว่าแท้งนี่ก็ ทำแท้งนี่ก็บ่แนะนำปานใดมันเป็นการฆ่า
โอ้ยคิด ช่วงได้7-8 เดือนโอ้ยคิดหลายเลย
คิดหนักแล้วเนาะอ๋อ
คิดหนักอยู่ผู้เดียวผัดบ่มีผัวบัดนี้ หมู่ผัดอ้าวถาม
อือๆๆ
บ่มีผัวคือมีลูกคือมานได้บ่ บ่จักคนแนวสิตอบหมู่
อืม โดยเพราะว่าห่างกันแต่หึงเลยเนาะ
โดยห่างกันแต่เหิงแล้ว
เออ
จนบ่กล้าไปลิ้นใจซุมื้อนี้
โดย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 
ไปหมู่ผัดถาม บ่จักแนวตอบหมู่
อือๆ โดยโดย
คือว่าผัวกับป้าแต่เหิงแล้วบ่คือมีลูกเผาว่า
อืม เพราะว่าตอนเพิ่นไปหั้นก็ ยังบ่ทันได้รู้ว่าเป็น ลูกจักเดือนเนาะ
โดย
ยังทันได้มีบ่
มีแล้วแต่บ่ฮู้ตอนเพิ่นเมื่อโดยเพราะว่ามาดำนานำกันเด้
มีแล้วแต่บ่รู้อ๋อ อืม
พอดำนาแล้วเพิ่นจั่งได้เมื่อ
อือๆๆๆโดย
เพราะว่าพ่อกับแม่เพิ่นอยู่บ้านก็บ่มีคนอยู่
อืมเพิ่นก็บ่มีคือกันทางนั้นก็อ๋อ
เพิ่นก็บ่มีคน เพิ่นจั่งว่าเอาข้อยเมืออยู่พุ้น
โดยโดยโดย
แต่แรกก็บ่ได้เป็นแบบนั้นดอกเพิ่นติดหมู่ป้าให้เพิ่นไปเฮ็ดเวียก
อื
ผู้เดียวตะกี้ก็ไปนำกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เด้
ม
นี่แหละป้าเพิ่นไปผู้เดียวแล้วติดหมู่ติดพวกก็เป็นไปนะ
อืมๆ โอ้ เป็นแบบนั้นเนาะ
โดยหากบ่ได้ผิดได้เลวกัน
อืม
แบบไปเองมาซี้หั้นนะ
คล้ายๆว่าติดหมู่ติดพวกแล้วก็ติดสาวติดแชตไปเลยแหล้วบ่แล้วก็เนาะ
โดยแม่น
โอ้พี่น้องมันเป็นไปทุกที่คุมื้อนี้เนาะ ลูกกำลังเป็นตารักตาแพงกำลังท้องก็ กำลังสิเกิดมาอีกทั้งๆที่รู้ว่าเจ้าก็บอก เลาว่าเจ้ากำลังท้องบ่แต่ก็บ่มา
โดย บ่มา
โดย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 พี่น้องเอ้ย ก็เป็นตาสงสารเลาอยู่ใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาซั้นเดี๋ยวมื้อนี้นะข้อยสิช่วย เอาเงินไว้ให้เจ้าก่อนสักเล็กสักน้อยเนาะพอได้ ซื้ออยู่ซื้อกินไปก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาอันน่ะสาวนางเอาอัน ข้อยสิช่วยเจ้า150,000 กีบเด้อ
โดยขอบใจหลายๆโดย
ให้เจ้าเก็บไว้หั้นแหละซื้ออยู่ซื้อกินให้ลูกเจ้าหรือจั่งใดก็ ฝากอวยพรให้เพิ่นแหน่เจ้าของเงินเพิ่นชื่อแม่ม้วยพร้อมครอบครัวอยู่ทางต่างประเทศพู้นเนาะฝากขอบมกขอบใจเพิ่นแหน่เด้อ
โดย ขอขอบใจเด้อขอให้มีความสุขขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อช่วยเหลือนี่ก็ดี
โดย
สาธุ
ตอนนี้ก็ ขัดสนหลายเนาะทางชีวิต
โดย
สาวนางเราพี่น้องเอ้ยแบบมืดมนเลยหั้นแหละคันสิเว้าแล้ว
อุกอั่งแล้วแหละเนาะ
อุกอั่งแม่นๆเขาพอเข้าใจอยู่
แต่ลูกผู้เดียว โดย
บัดสิลูกสิเลี้ยงลูกซื้อให้กินลูกสองคนนี่ก็บ่แม่นง่ายอีกแหละเนาะ
ง่ายกินคุมื้อซื้อคุมื้อ
แม่น บัดลูกสิเกิดมาในท้องอีกก็ หนักหน่วงอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยบ่แล้วก็
จักบ่ฮู้ว่าสิออกง่ายหรือออก
ผู้หญิงผู้เดียว แม่นจักสิได้ก็ได้ง่ายบ่ได้ง่ายส่ำใดเนาะ
สิได้ยากส่ำใดยังบ่ฮู้
จักลางเทื่อบัดได้ยากก็ต้องไปโรงหมอก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายอีกเนาะ
โดย
เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือย้ำอีกรอบหนึ่งถ้าผู้ใดแบบว่าอยากสนใจเลาหรือว่าอยากดูแลครอบครัวเลาแล้วก็คุยกับเลาเบิ่งก่อนเนาะ มาให้เลาเปิดใจเบิ่งก่อนเลารับได้เบิดอายุหลายก็รับได้พี่น้อง ขอแต่ว่าเบิ่งแยงลูกเต้าและเลาได้เนาะ
โดย
เพิ่นบ่ได้ติบ่ได้หินว่าอายุเฒ่าหรือ ที่นั้นบ่เฒ่าเกินหั้นแหละพี่น้องคำเว้าแรกก็เนาะ
โดย
ลื่นเลาจักเลาก็28จัก30ปลายหรือ40ประมาณนี้นี่ก็ได้แล้วว่าพี่น้องเรารับได้เนาะ แต่เรื่องอันน่ะสิฮักหรือบ่ฮักก็คุยกันเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
คำเว้าแรกก็เพราะว่า มันอยู่ขึ้นอยู่กับคนสองคนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็
โดย
ให้ติดต่อหาเราโดยตรงก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเบอร์โทรศัพท์ชื่อว่าจั่งใดนะ
บ่จื้อแล้วคันบ่เอาโทรศัพท์มาเบิ่ง
เนาะพี่น้องเนาะอ่านเดียวบ่เตียง สิอ่านเบอร์ สนางเราให้ฟัง มันจะมั่วๆเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นบ่
เดี๋ยวบ่เตียงอ่านให้ฟังก็ได้พี่น้องเนาะเพราะว่ามันบ่ค่อยเห็น030แล้วก็9735520พี่น้องเนาะ มันมั่วๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยเอ้าเดี๋ยวบ่เตียงย้ำให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ030พี่น้องเอ้ย9735520เนาะพี่น้องเนาะ เบอร์สาวนางเราพี่น้องเอ้ย ก็ติดต่อมาหาเราได้พี่น้องมาคุยหรือว่าอยากช่วยเหลือหรือว่าอยาก จั่งใดก็เนาะโทรมาดิดมาลมนำเราได้ หรือว่าถ้าอยากช่วยเหลือเราจั่งใดก็ติดต่อผ่านทางช่องบ่เตียงก็ได้ เดี๋ยวบ่เตียงเป็นสะพานบุญให้ตอนนี้ก็เรายังขัดสนทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าจั่งใดก็ค่อยขอตัวกลับก่อนเด้อสาวนางเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
มื้อหน้ามื้อในก็สิแวะมาเยี่ยมใหม่เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่บ้านดงบักแงวนี่บ่ใกล้บ่ไกลจากบ้านบ่เตียงปานใดพี่น้องเนาะ บ่เตียงก็มาเรื่อยอยู่พี่น้องเอ้ย เอาแล้วบ่าวกลับก่อนเด้อล่ะเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
มื้อหน้าสิซื้อขนมมาฝากเด้อ
โดย
มื้อนี้บ่ได้ซื้อหยังมาฝากซ้ำ โดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณและทางแม่ม้วยพร้อมครอบครัวเพิ่นฝากเงินไว้ให้ บ่เตียงเนาะช่วยเหลือเบื้องต้นพี่น้องเอ้ยสำทุกข์คนยากนั่นแหละแต่ว่า สำหรับของสาวนางเรานี่ก็พี่น้องเอ้ย แบบบ่มีหยังเลย พี่น้องก็สิเว้าง่ายๆก็บ่มีหยังอันนี้ก็เรือนแม่เลาเนาะแต่ก่อนเลาอยู่มาอยู่เรือนผัวหั้นนะพี่น้อง บัดนี้ก็ผัวเลาปะเลาถิ้มแล้วก็มาอยู่จั่งซี้ พี่น้องเอ้ยเนาะมาอยู่นำขออาศัยอยู่นำแม่หั้นแหละเพราะว่าแม่เพิ่นก็มีลูกสาวหล้าแล้วก็ลูกชายที่อยู่แล้วหั้นนะพี่น้อง ที่อยู่เรือนหลังนี้หั้นเนาะทำมาเลามาขออาศัยอยู่ เพราะว่าคนลาวเราในนี่ก็ มีลูกสาวหล้าอยู่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็แม่นลูกกกนี่แม่นต้องออกเรือนออกซานไปเบิดพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลาก็บ่มีหม้องอยู่มาขอส้นขอเซาอยู่ในนี้ แล้วก็ท้องไส้9 เดือนเดะท้องบักใหญ่ๆสิออกแล้วพี่น้องแต่ยังบ่รู้ผู้หญิงผู้ชายบ่มีเงินมีคำไปกวดเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าไปเอ็กซเรย์เบิ่งหั้นแหละ โอ้ลูกผู้ใหญ่อีกสองคนที่ต้องเลี้ยงเบิ่งแยงเลาก็ โอ้สุดติ่งอยู่เลยพี่น้องเอ้ยแต่สงสารเนาะอยู่บ่เตียงกันเนาะ โอ้ เอ้าบ่หลายยายกันห้างพี่น้องเอ้ย บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยมันก็สิมืดฝนแหละเนาะ คือฝนสิตกนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่ะไปแล้วเด้อพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดอยากช่วยเหลือเลาหรือว่าอยากโทรอยากหลิ้นอยากลมนำเลาก็จั่งใดก็ เบอร์ตามบ่เตียงให้แหละหรือติดต่อบ่เตียงก็ได้เนาะให้บ่เตียงเป็นสะพานบุญอยากช่วยเหลือเลาจั่งใดก็ บ่เตียงยินดีพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเด้อพี่น้องเนาะ